เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Anime Adventure แล้วผมนะ ก็วันนี้ก็จะ มาเรียกว่ารีวิวผม passive ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ ซึ่ง passive อันนี้มันมีชื่อว่านี่เลยครับผม นี่ครับผม passive นี้ผมเป็น passive ลุงนะครับ passive นี้ชื่อว่า Celestial นะผมนะเป็นรูปแบบพระจันทร์นะผมครึ่งเสี้ยวนะครับผม ซึ่ง คือคือไอ้ passive เนี้ยมันไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะว่ามันบวกอะไรบ้างนะครับผม แต่มันบอกประโยคออกมาว่า this unit defies the rule of this world เนี่ย มันแปลว่า เอ่อไอ้ unit ตัวเนี้ยมัน ท้าทายต่อกฎของโลกใบนี้หน่อยนะซึ่งแม่งไม่เข้าใจแน่นอนครับผม มันคืออะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งที่พี่ไปลองมาแล้วมัน เหมือนเป็น passive ที่เรียกว่าบวกค่า stat นะผมนะ เออแบบ พวกดำมง damage อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองเลยว่าว่า passive เนี้ยมัน จะบวกอะไรบ้างนะ ลองไปดูกันนะผม เออพี่จะใช้เป็นเอ่อตัวที่มี passive ก็คือเมงูมินะผมนะ เมงูมิเนี่ย damage เริ่มแรกเนี่ยมันจะประมาณสามหมื่นสามหมื่นแปดนะ เออเดี๋ยวลองไปดูครับว่า มันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนนะ ไป รีวิวดันดาวเมกเหมือนเดิม let's go โอเค มา เดี๋ยวเรามาลอง รีวิวเลยว่าเมลมิเนี่ยจะบวกค่า stat อะไรบ้างครับ เมื่อใส่ เรียกว่า passive ใหม่เข้าไปนะผม เดี๋ยวรอเงินก่อนนะ สักครู่ <coughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยว passive ใหม่มันมันมันเพิ่มแบบวางตัวละครได้ปะหรือเปล่า <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเราอัพกันเลยว่าว่า มันจะบวก damage เพิ่มเยอะไหมครับผม เดี๋ยวจะลองอัพให้ตันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองตัดไปตอนที่อัพตันเลยหน่อยว่า stat เนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน เออแล้วก็ไอไอตัวเนี่ยตัว unit เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเป็นเอฟเฟกต์แบบ ฟุ้งฟิ้งผมแบบยังไงเนี่ยดูดูในเอฟเฟกต์เดี๋ยวเดี๋ยวให้วิววิววิวด้านวิว เนี่ยผมเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เลยแบบ แบบโคตรฟุ้งฟิ้งอ่ะกระดิ่งแมวสีม่วงครับผมนะแบบเป็นออร่าอะไรสักอย่างนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงขั้นสุดท้ายที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ damage เมกุมิอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันนะผมนะเวลร้อยนะครับผม ระยะยี่สิบหกตีเจ็ดจุดเก้าวินะครับผม ซึ่ง stat เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับผมค่า stat อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนที่เห็นชัดเจนน่าจะเป็น damage นะผมนะที่เพิ่มขึ้นมานะผมสำหรับของเมกุมินะ แล้วก็อีกอย่างที่เขาสันนิษฐานกันก็คือตีเจาะเกราะนะผมนะไม่รู้ว่ามันตีเจาะเกราะยังไงนะ แล้วก็ระยะด้วยผมระยะเพิ่มก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะเออ ครับ ที่เห็นชัดๆนะผมนะเออสำหรับ passive ใหม่นะผมก็ถือว่า โหใช้ได้นะ จาก damage สามหมื่นนะผมเป็นห้าหมื่นนะครับถือว่า เฮ้ยเอาเรื่องนะ ใช้ได้ใช้ได้ครับผมสำหรับ passive ใหม่นะผมนะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปช่องนายตามอนด้วยกันนะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไลน์หน้าบ๊ายบายครับ